โอ้โห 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 ไม่ไหว เออ อือหือ โอ้ เกือบครับ ถ้าใส่เยอะกว่านี้นี่ ไม่รอดแน่เลย อ่ะ ลืมสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่อุดรครับ ทีมงานรถดัมเมืองอุดร ไม่รู้จักชื่อทีมงานครับ รู้แต่ว่า ผมรู้จักแต่ เอ่อ เสี่ยเอ็มครับ ตามเสี่ยเอ็มมาครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องชมกันนะครับ โอ้ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อนี้ครับ อลังการงานใหญ่เลย ใช้รถแมคโคร หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X ครับ Kobelco ครับ Super X Super X M ครับ เป็น Super X M ปาด ดินค่อนข้างที่จะแบบเป็นดินไม่แข็งนะ เอาไปทำทางน่าจะเอาดินอันนี้ครับนี่นี่ตับนี่ครับ ดินตับแข็งๆนะครับ ที่อยู่ตรงพื้นนี่ น่าจะขุดเอาไปทำทางได้ แต่ว่าขุดก็มีน้ำซึมออกมาครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนครับ คันนี้เป็นเครื่องร้อยเก้าห้าครับ โอ้ ร้อยเก้าห้ายังอึกครับ นี่คันนี้ครับ คันนี้เป็นพวก เอฟ จี ครับ ฮีโน่ เอฟ จี ล้อยางใหญ่ครับยางพันครับยางพันยางเก้า แรงม้าน่าจะอยู่ราวๆ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบสองครับ ถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นสองสี่ศูนย์เลยครับ เป็นตัววิกเตอร์ครับ เป็นหัวตัววิกเตอร์ครับ ซัวโอ้โห ดักดีมาก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ผมต้องไปดูทางโน้นนะ เป็นตั้งคอยเป็นตะเบิงดีพี่น้อง อุดรครับถ้าเป็นทีมงานเกี่ยวกับการวิ่งรถหกล้อนะครับวิ่งดินขายแบบนี้ ส่วนมากก็จะเป็นรถร้อยยี่กันครับ ส่วนหนองบัวลำพู รถสองร้อยซะส่วนมากครับผม ต้องเร่งเครื่องแรงเลย โอ้เบิ่งขั้นนี้พี่น้อง ทำไมมันยาวอย่างนี้ ป๊าด ยาวอาลาดเลยไหม พามาชมมุมนี้ครับ โอ้ พี่หลงครับ ใส่ดินตามแรงม้าของรถครับ แรงม้าเยอะๆก็ใส่เยอะ แรงม้าน้อยก็ใส่น้อยครับ จับตาดูคันนี้ครับ คุณปู่ยูดีครับ คุณปู่ยูดีมีแหงครับ อยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีแหงนะครับเนี่ย อ่าคันนี้ไหม ครับซิกขนาดครับพี่น้อง ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าผม เห็นยี่ห้อของเขานะครับยี่ห้อยี่ห้อฝั่งโน้นนะครับเป็น ยู ดี ครับ โลโก้อยู่ฝั่งทางโน้นครับ ยู ดี ครับ ผมก็เองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ทรัพย์สำราญ ไปป้าไป แรงจัดแรงจัด โอ้ดูคันนี้ครับ ดูไฮเทคคันนี้ครับ โอ้ขุดดีมากเลย ร้อยสี่สิบครับ ปุ้งกี๋ใหญ่มากครับ ทรงเดียวกันกับสดใสเราเลยครับปุ้งกี๋นี่ ไป อ๋อจะใส่หลายกว่าหมูคันนี้ ดำยาวกว่าหมูครับ ปีนล่อง โอ้โห คุณนะ ผ่านรถพอยี่จ้อยครับ เหมือนรถป้าจอยเลย ดำยาวๆเลยครับ